This is a book.
กลับมาในช่วงนี้ค่ะมาแนะนำหนังสือดีๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ
ครับผม
มา
อันไหนก่อนดี
เริ่มต้นที่วางอยู่นี้ก่อนเลยไหมคะ
ค่ะ
ได้ครับเมื่อสักครู่นี้แนะนำกันไปนะครับสำหรับนิยายชุดนี้นะครับหล่อนี้ที่หัวใจนะครับจริงๆมีทั้งหมด5เล่มด้วยกันนะครับแต่ว่าวันนี้หยิบมาโชว์อยู่4เล่มเดี๋ยวเราจะแจกคุณผู้ชมด้วยเช่นกันนะฮะก็เป็นหนังสือดีๆล่าสุดซึ่งเพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อสักครู่ได้เล่าให้เราฟังกันแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะแจกอย่างละ 1เล่มด้วย
มีนี่ ใช่ครับส่วนอันนี้เช่นกันครับอันนี้เป็นหนังสือจากโครงการสวัสดิการวิชาการสบชนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณจากทางศูนย์หนังสือจุฬาด้วยนะครับสำหรับฝ่าลมหนาวที่ซานฟรานซิสโกนะครับเหมือนกับกึ่งๆเป็นบันทึกนิดๆครับกับ3สัปดาห์ของการเรียนรู้วิธีการสอนแบบใหม่ของเทคนิคการเก็บข้อมูลภาคสนามของนักมนุษยวิทยาและประสบการณ์การศึกษาในชุมชนนั่นหมายความว่าเขาจะได้ลงลึกในการเที่ยวซานฟรานซิสโกมากกว่านักท่องเที่ยวทั่วไปแล้วเขาก็จดบันทึกเอาไว้พร้อมๆกับนำเที่ยวไปพร้อมๆกันสนุกสนานไปกับผู้เขียนนะครับในการท่องเที่ยวในหลากหลายที่รวมถึงดิสนีย์แลนด์แล้วก็ฝ่าลมหนาวที่ซานฟรานซิสโกกันด้วย
ค่ะ
นะของพี่อั๋นแจก3เล่มนะคะเดี๋ยวเราบอกเบอร์ให้คุณผู้ชมโทรกันเข้ามา
ครับ
ค่ะ
ครับ
มาดูนิตยสารรักลูกกันบ้างนะคะนิตยสารที่ได้รับความเชื่อถือแล้วก็มียอดขายสูงที่สุดเล่มนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าอ้างอิงจากเหตุการณ์ที่ตอนนี้มีสถานการณ์เรื่องของลูกค่ะพ่อแม่และพี่น้องของตัวเองในเวลาที่ไล่เลี่ยกันถึง2ครอบครัวนะคะเขาก็เลยทำสกู๊ปพิเศษเพื่อที่จะให้คำตอบให้ทุกคนนั้นก้าวข้ามผ่านวิกฤตความสัมพันธ์วิกฤตครอบครัวไทยนะคะรวมไปถึงคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่และตอนนี้กรนนะคะเขาก็มีวิธีสังเกตภาวะหยุดหายใจนะคะแล้วก็วิธีการป้องกันในเรื่องนี้ด้วยมาฝากกันค่ะ
ครับอันนี้เดี๋ยวแจกด้วยนะครับ5 เล่มนะฮะหลักลูกครับคุณดอยเลือกสิ่งที่
5 เล่มค่ะ เหมาะที่สุด
เซ็กซี่
ไม่ใช่เลยนี่มาโยนเล่มสุดท้ายมาให้ดิฉันนี่ค่ะ Image ค่ะคุณผู้ชมคะ summer ไม่มีอะไรมากค่ะ
ชาดา
ว้าว
ก็ summer เนาะ
ชาดา
เอาแค่นี้พอเพราะว่าด้านหลังนี่มีมิวนิษฐาด้วย
อ๋ออุ้ยตายสวยจังเลยอ่ะ
อ๋อน้องมิวสวยจังอ่ะ
แจก5 เล่มนะ
ครับ
Image นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับอ่ะ
มาเดี๋ยวเราบอกเบอร์ท้ายๆรายการแล้วค่อยมาว่ากัน
ค่ะ
ครับ
นะ